อันตรายตลาดทุบดูเป็นในคลิปวิดีโอเดียว สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan หลายๆคนเนี่ยตอนนี้กำลังกังวลมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับ future contract นะครับ ก็คือหรือว่าสัญญาณการเทรด future กองทุนBitcoin ETF แบบ future นะครับ ก็คือว่าเนื่องจากแบบไม่รู้นะฮะก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยหรือว่าหลายๆสำนักเนี่ยนะครับกำลังกังวลมากๆเลยว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันจะทุบหรือเปล่า หรือว่าตลาดเนี่ยจะทุบอีกครั้งไหม และมีวิธีการสังเกตยังไงครับว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันจะทุบเราจะได้เตรียมตัวกันถูกใช่ไหมครับ ผมจะอธิบายนะครับแบบฉบับเดิมเลยก็คือวิเคราะห์โดยใช้กราฟนะครับ ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปชมกันเลยนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ใน Bitcoin นะครับกราฟ Bitcoin นะฮะย้อนกลับไปที่ Time Frame Month ก่อนเนาะณปัจจุบันนะ Bitcoin เนี่ยนะครับก็คือว่ายังไม่ได้ปิดแท่งมันนะ ก็ยังไม่ได้บ่งบอกนะครับว่าตลาดเนี่ยหรือว่าแท่งมันเนี่ยนะครับมันจะจบแบบไหนเนาะถ้าเราดูแท่งมันนะครับถ้าเราดูกราฟมันของ Bitcoin นะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับกราฟมันยังไม่จบนะครับเราจะยังบอกไม่ได้เลยนะครับว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันจะขึ้นต่อหรือว่ามันจะลงต่อ ถ้าในกรณีที่ราคา Bitcoin นะครับกราฟมันเนี่ยแท่งปัจจุบันเนี้ยเขาปิดแบบเนี้ยและแท่งถัดไปเนี่ยนะครับเปิดมาปุ๊บเนี่ยตลาดแดงเลย นั่นหมายความว่านะครับมีแนวโน้มที่ราคา Bitcoin นะครับหรือตลาด Bitcoin เนี่ยจะเทลงมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าการเทครั้งนี้อาจจะไม่ได้เป็นการทุบที่รุนแรงมากนะครับ จะเป็นการย่อซะมากกว่า ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าย่อเนี่ยจะลึกขนาดไหนนะครับคำว่าย่อในที่นี้หมายถึงว่านะครับการย่อใน time frame month เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นการย่อที่เยอะพอสมควร เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น time frame month เนาะอาจจะลงมาที่ครึ่งหนึ่งนะครับ 60% 50% นะครับหรือมีโอกาสที่มากลงมากสุดๆเลยนะครับก็คือลงมาที่ low เดิมตรงนี้เลยนะครับบริเวณนี้เนาะอีกประมาณ 6 วันกับอีก 16 ชั่วโมงนะครับถึงจะบ่งบอกได้ว่าราคา Bitcoin เนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือเอาแบบชัดเจนนะคาดการณ์กันก่อนดีกว่านะครับคาดการณ์ว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ตลาดมันจะทุบหรือเปล่านะครับผมนี่เราไปดูที่ time frame day นะครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับที่เราจะรู้นะครับว่าราคา Bitcoin มันจะลงหรือไม่ลงนะให้สังเกตแบบนี้ครับผมจะใช้นะครับเส้น trend line เนี่ยนะครับเราตีเส้นแบบนี้ประกบไปเลย สังเกตนะครับว่าตอนที่ราคา Bitcoin มันลงมาบริเวณนี้นะครับมันแตะเส้น trend line ใช่ไหมแต่ว่ามันหลุดไปละเห็นไหมหลุดโดยแท่งเทียนสีแดงๆตรงนี้หลุดลงมา ประกอบกับนะครับเขาไม่สามารถที่จะปิดเขียวเต็มแท่งนะครับยืนเหนือ high ก่อนหน้าได้ high ที่เขาทำลายไปนะครับราคา Bitcoin ก็เลยย่อลึกลงมาหน่อยนะครับก็ย่อลึกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะย่อมาประมาณ 10% พอย่อมา 10% สังเกตนะครับราคา Bitcoin เนี่ยนะครับชน demand ของ Time Frame Day นะครับ demand คือโซนของความต้องการซื้อนะครับผมได้อธิบายไปแล้วเนาะนะครับถ้าใครอยากรู้ว่า demand คืออะไรโซนความต้องการซื้อคืออะไรเนี่ยสามารถย้อนคลิปวิดีโอนะครับกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้าที่ผมได้อธิบายไว้เนาะว่า demand คืออะไรเนาะครับทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยพอราคาเนี่ยมันลงมาที่บริเวณนะครับโซนของความต้องการซื้อและประกอบกับแท่งเทียนที่มีแรงซื้อขึ้นมาเห็นไหมนะครับตอนนี้มีแรงซื้อเข้ามาละถ้าเราจะกดเข้าหรือว่าจะทำกำไรเนี่ยต้องรอให้ราคาเนี่ยมันปิดถ้าเมื่อไหร่ที่อีก15ชั่วโมงจะปิดแท่ง day ปิดเขียวนะครับเต็มแท่งได้แบบเนื้อแน่นๆเลย มีโอกาสที่ราคาบิตคอยน์นะครับแท่งถัดไปเนี่ยนะครับจะเปิดเขียวขึ้นไป แต่ทีนี้นะครับจะบ่งบอกได้ยังไงว่าราคาบิตคอยน์ยังมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องอยู่นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าห้ามหลุดโซนของความต้องการซื้อโซนนี้ ให้เราตีเส้น trend line ประกบและตีกรอบแบบนี้ไว้ เมื่อไหร่ที่ราคาบิตคอยน์เนี่ยนะครับพอปิดแท่งเขียวปุ๊บเนี่ยนะครับสำหรับคนที่นะครับยังไม่มีของนะอาจจะเข้าสั้นๆนะครับแต่แนะนำนะครับแนะนำว่าจุดนี้ไม่ควรที่จะต้องเข้าซื้อนะไม่ควรเข้าซื้อแต่ว่าเป็นโซนที่ควรระมัดระวังมากกว่านะครับว่าราคาบิตคอยน์มันมีแนวโน้มที่จะขึ้นหรือจะลงนะครับผมเพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่ราคาสูงและไม่ค่อยน่าที่จะเข้าเทรดเท่าไหร่เอาเป็นว่านะครับโซนนี้เป็นโซนที่เราควรต้องระมัดระวังในการเทรดมากๆเลยฉะนั้นหมายความว่านะครับถ้าราคาบิตคอยน์เนี่ยมันขึ้นเขียวๆแบบนี้ขึ้นไปหรือว่ามันปิดแท่งเขียวแล้วนะครับแท่ง day แล้วก็พุ่งขึ้นไปฟืบแบบนี้แบบปิดเต็มแท่งเลยนะปิดเขียวเต็มแท่งเลยนะแท่งถัดไปเนี่ยนะครับมีโอกาสที่เขาจะเปิดโอเคไหมฉะนั้นนะครับก็คือว่าเราจะต้องรอให้ราคาแท่ง day เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าสังเกตนะครับจากแท่งนี้เขานะครับเกิดการรูดไส้กลับหมายความว่านะครับโซนนี้ยังมีความต้องการซื้ออยู่ถ้าไม่มีความต้องการซื้อนะโซนนี้ทะลุไปแล้วทะลุโดยการที่เกิดการเทขายแท่งนี้แล้วก็แท่งถัดไปเทลงไปแต่ว่าหลังจากนี้เราเห็นไหมว่ามีการซื้อเข้าแท่งนี้รูดไส้กลับไปเนี่ยแล้วก็เปิดเขียวแบบนี้แสดงว่าตลาดจะมีความต้องการซื้ออยู่นะครับที่โซนนี้รูปแบบแรกคือราคาบิตคอยน์ปิดขึ้นสูงนะครับมีโอกาสไปต่อเพราะว่าอะไรครับก็แท่งเดือนยังไม่จบเลยนะครับเหลือต้อง6วันฉะนั้นเราจะยังชี้ชะตาไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เนี้ยคือมันเป็นการระมัดระวังถ้าสมมุติว่าราคาบิตคอยน์มันไม่ได้เป็นแบบนี้ล่ะมันขึ้นไปก็เหมือนกันนะขึ้นไปเขียวนะครับอีกแท่งหนึ่งก็คือเขียวแต่ว่าแท่งเขียวเนี่ยนะครับเริ่มสั้นลงเรื่อยๆมีการทิ้งไส้ด้วยนะครับสั้นลงเรื่อยๆมีการทิ้งไส้ด้วยนะครับหมายความว่าอะไรครับแรงซื้อเนี่ยเริ่มหมดและพอเกิดแท่งนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับไม่สามารถชนะได้นะครับเปิดแบบนี้และมีไส้เทียนแบบนี้ยาวๆขึ้นไปยาวๆเลย ฟึบแบบนี้นะครับมีไส้เทียนแบบนี้อันนี้บ่งบอกมีแรงซื้อขึ้นไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายมีแรงขายตบกลับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับราคาบิตคอยน์จะย้อนกลับลงมาที่แบบนี้และโซนนี้มีโอกาสที่จะทะลุเพราะว่ามีการย้อนกลับมาแล้วหมายความว่าโซนนี้เขาใช้ความต้องการซื้อไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโซนนี้เขาไม่ต้องการจริงๆเขาต้องการที่จะเทขายแล้วถ้ารูปแบบนี้เป็นแท่งแดงนะและไม่มีการรูดไส้กลับเลยนะแดงยังคงแดงต่อเนื่องนะครับถ้าเด้งกลับไปเนี่ยไม่ผ่านจุดที่เขาทำลายได้นะครับจุดสวิงเนี่ยครับที่เขาเป็น swing low เนี่ยทำลายไม่ได้นะครับคือเอาง่ายๆว่าไม่สามารถย้อนกลับขึ้นแบบนี้ได้อะและ test แค่นี้โอกาสที่จะลงอะเยอะมากกว่า ฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่าเป็นสัญญาณเตือนนะครับให้เราตีกรอบแบบนี้ไว้ เพราะว่าแบบนี้ครับการที่เราดู divergence เนี่ยนะครับถามว่าถูกไหมในการดู divergence ว่าเกิดพวก bearish divergence ใช่ไหมหลายๆคนที่ได้เรียนรู้กันใช่ไหมครับว่ามันเป็นสัญญาณกลับตัวเป็นขาลง ทีนี้เนื่องจากมันเป็นราคาที่ all time high มันไม่ได้มีโซน control พอมันไม่มีโซน control เนี้ยนะครับมันไม่มีโซน supply หรือว่าโซนแนวต้านก่อนหน้าเนี่ย control ราคา เอาง่ายๆว่าราคามันเป็นราคา all time high ที่ไม่เคยเกิดขึ้น มันเพิ่งเคยเกิดขึ้นณปัจจุบัน ฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันเกิด divergence เนี่ยน้ำหนักจะน้อยลง ไม่มีโซนในอดีตมากำหนด การดู divergence แบบ All time high เป็นการดูได้นะครับ แต่อาจจะ action หรือไม่ action ก็แล้วแต่ เราไม่สามารถที่จะให้มันเกิดปุ๊บ แล้วมันจะลงได้นะครับ ฉะนั้นการดู divergence นะครับในราคาที่มัน all time high เนี่ยอาจจะให้น้ำหนักน้อยกว่า ฉะนั้นคือเราจะใช้นะครับในการเต้นเส้น trend line นี่แหละ และโซนในการดูว่าราคาเนี่ยเขาจะลงหรือเขาจะขึ้น ถ้าเขาจะขึ้นเขาจะขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แหละฮะ แต่ถ้าตรงนี้ไม่ผ่านนะครับเขาก็จะลงกลับมา ทีนี้แล้วลงมันลึกไปไหนแล้วครับ ก็มาดูครับว่าราคามันมีโซนไหนบ้างล่ะ ที่มันมีโอกาสที่จะลงไปนะครับ ตามเทคนิคของผมนะครับ ก็คือว่าโซนนี้ก็เป็นโซนที่น่าสนใจเหมือนกัน ที่ราคาประมาณ 54,000นะฮะ ก็เป็นโซน demand zone เนาะนะฮะ แล้วก็ประกอบกับตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับอีกแนวหนึ่งนะฮะ ก็มีโอกาสนะครับที่ราคาจะมีโอกาสลงมาตรงนี้นะครับรอบหนึ่ง ถ้าไม่มีสัญญาณในการกลับตัวที่โซนนี้ ก็จะลงมาที่โซนนี้ 47,000 และถ้าหลุดโซนนี้นะครับจะลงมาที่ 42,000นะครับ ถ้าหลุดโซนนี้ได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งครับที่ประมาณ 36,000 ทันที นี่คือสิ่งที่ Bitcoin มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นนะครับถามว่าปัจจัย Fundamental เนี่ยบอกว่าเอ้ยกลัวจังเลยว่ามีสัญญา future เรากลัวจังเลยใช่ไหมฮะคำว่ากลัวไม่กลัวเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความมั่นใจหรือมีความเชื่อมั่นจากอะไร อย่างของผมเนี่ยผมไม่เคยกลัวเลย เหตุผลที่ไม่กลัวเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วครับว่าข่าวเนี่ยเขาจะแปรเปลี่ยนตอนไหนก็ได้ เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ไม่อยากจะให้ข่าวออกแบบนี้เลย เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลย ผมก็เลยเลือกที่จะเทรดเทคนิคนะครับ เพราะเทคนิคเนี่ยเขาจะบอกล่วงหน้าแล้วว่าตลาดเขาต้องการซื้อหรือต้องการขาย เราก็เทรดตามตลาดส่วนใหญ่ โดยที่เทคนิคนะครับเขาบ่งบอกแบบนั้น และความเชื่อมั่นของผมนะครับก็คือจากการที่เราเทรดเนี่ยเราใช้เทคนิคของเราเนี่ยเทรดทำกำไรอย่างต่อเนื่องมันทำให้เราเกิดความมั่นใจในเทคนิคของเรา ฉะนั้นก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยที่เข้ามาในตลาดนะครับอยากจะให้ทุกคนหาความเชื่อของตัวเองนะครับที่เป็นความเชื่อที่มันมีเหตุและผลนะครับไม่ใช่ความเชื่อที่แบบเขาเรียกความเชื่อลมๆแรงๆนะครับไม่เอา และความเชื่อนั้นจะต้องวัดผลได้ วัดผลได้ด้วยอะไรก็แล้วแต่ อย่างของผมวัดผลได้ด้วยการเทรดด้วยกำไร เพราะว่าผมใช้เทคนิคเทรดผมได้กำไรอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นคือผมจะมีความมั่นใจมากๆเลยต่อให้ข่าวจอแบบไหนก็ตามผมเชื่อมั่นเทคนิคผม ฉะนั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์นะครับสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าจะส่งต่อ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือ Facebook นะครับแฟนเพจ Mixer การลงทุนแห่งอนาคต สามารถที่จะไปกดไลค์เพจได้นะ และก็ตั้งค่าการติดตามเป็นรายการโปรดนะครับ เวลาผมทำคอนเทนต์นะครับ หรือว่าทำวิดีโอ หรือว่าไลฟ์วางแผนเทรดเนี่ยนะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดเลยนะฮะ และอีกหนึ่งช่องทางก็จะมีช่อง YouTube Channel นะครับ Mixer Krisharlan นะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่ติดตาม Mixer นะครับมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมสวัสดีครับ